อยากยุ่งกับฉันดีนักใช่ไหม
คุณพลอย
ในที่สุด ท่าแท้ของแกมันก็ออกแล้วสินะ คงจะเป็นของพวกที่ตามจีบพลอยนะ แต่พลอยไม่ได้สนใจนะคะ แทบจะรำคาญด้วยซ้ำอะ เออคุณ นี่คุณ หูตึงเหรอเรียกไม่ได้ยินอะ
ว่าไงครับ
เออพอดีฉันจะถามว่า ตำแหน่งเลขาเขาเรียกสัมภาษณ์หรือยังคะ
ตำแหน่งเลขา อ๋อ ยังเลยครับ คุณมาสมัครตำแหน่งเลขาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เออผมชื่อหลี่นะครับ เผื่อเราได้ร่วมงานกัน คุณชื่ออะไรเหรอครับ
เออ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีฉันไม่อยากคุยกับคุณค่ะฉันขอความเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ งั้นผมต้องขอโทษด้วยนะครับ อุ๊ย พี่ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ทันระวัง
ทำไมไม่ดูตามมาแต่เลยวะ ไอ้หน้าอ่อน หรือว่าอยากตกงานตั้งแต่ยังไม่ได้สัมภาษณ์ รู้ไหม ว่าฉันเป็นใคร
ผมไม่ทราบครับ
ฉันชื่ออาร์ม จำเอาไว้นะเว้ย ลูกเจ้าของบริษัทนี้ หัดจำใส่หัวไว้
คุณอาร์ม คนนี้น่ะเหรอ ที่ฉันจะได้เป็นเลขา
เออวันนี้คุณพลอย ขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่ช่วยดูราคาหุ้นให้ ไม่งั้นนี่ผมเสียหายหลายล้านเลย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
นี่จะเที่ยงพอดีเลยไปกินข้าวไหม
ก็ดีเหมือนกันค่ะพลอยหิวแล้วด้วย
อ้าว นี่คุณพลอยชงกาแฟกับขนมไว้นี่ กินก่อนไหมเดี๋ยวเย็นหมดนะ
อืมมันไม่ใช่ของพลอยหรอกค่ะ คงจะเป็นของพวกที่ตามจีบพลอยน่ะ แต่พลอยไม่ได้สนใจนะคะ แทบจะรำคาญด้วยซ้ำอ่ะ ดีกว่า
ไปกันเลยไหม
เอ้าคุณพลอย
พี่หลี
ใช่ครับผมเองครับ
มีอะไรเหรอ
เออ คือ ผมมีอะไรจะบอกคุณพลอยครับ
อะไรอ่ะบอกมาสิฉันรีบอ่ะ
เออคือ คือว่าผม ผม ผมชอบคุณพลอยครับ
ชอบฉันเนี่ยนะ
ใช่ครับ ผมชอบคุณพลอย แล้วกาแฟกับขนมปังที่อยู่บนโต๊ะคุณพลอยทุกวันน่ะ ผมเป็นคนเอาไปวางไว้ให้เองครับ
อ๋อ นี่พี่เองเหรอเป็นคนเอาไปวาง
ใช่ครับ คุณพลอยครับ คุณพลอยเป็นแฟนกับผมได้ไหมครับ
นี่พี่หลี ทำไมพี่ไม่เจียมกะลาหัวพี่บ้าง พี่เป็นใคร แล้วฉันเป็นใคร ฉันเป็นถึงเลขาลูกเจ้าของบริษัท อย่างฉันเนี่ยนะจะเอาพี่มาเป็นแฟน เป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอกงอกง่อย ฉันไม่เป็นแฟนพี่หรอกนะ บ้านก็ไม่มี รถก็ไม่มี
คุณพลอยทำไมพูดแบบนี้ครับ
ทำไมอะ สั้นๆเลยนะ ก็เพราะพี่จนไง ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วอะฉันไปแล้วนะ อ๋อ อีกอย่าง ฉันขอละอย่ามายุ่งกับฉันอีก
ไอ้หน้าอ่อนนี่ชอบคุณพลอยเหรอ ตลกสิ้นดี มึงไม่แดก เฮ้ย มึงจำน้องพลอยเลขากูได้ไหมวะ
หุ่นดีๆแซ่บๆคนนั้นเหรอ
อ่า
จำได้ดิ อย่าว่านะ มันจัดการไปแล้ว
เฮ้ย จัดการเลยเล่า คนเนี้ย แม่ของลูกกูเลยนะเว้ย
กูเห็นมึงกี่ทีกี่ทีมึงก็พูดอย่างนี้แหละ แต่มึงเคยรับผิดชอบไหม
ผู้หญิงสมัยนี้นะเว้ย กูแค่เอาเงินฟาดหัวไปสักสองสามแสน มันก็พอใจแล้ว
แล้วไงต่อล่ะ
กูว่าจะขอยืมเรือยอชต์มึงหน่อย กูจะพาน้องพลอยไปดินเนอร์ แล้วก็ ไปปิดจ็อบให้นั่นเลย
ได้ดิ แล้วเรื่องในบัญชีอะ ไปถึงไหนแล้ว อย่าให้คนรู้นะเว้ย
กูจัดการได้ ไม่มีใครรู้หรอกเว้ย ยิ่งสินค้าล็อตเนี้ย กำไรของเราเกือบสิบล้านนะเว้ย รับรองกูไม่พลาดแน่
โอเค จะรวยก็คราวนี้แล้วแหละ กูไปก่อนนะ
อืม รวย
คุณพลอย คุณพลอย ถ้าคุณอาร์มอ่ะชวนคุณไปลงเรือยอชต์อ่ะ คุณอย่าไปเด็ดขาดเลยนะ
แล้วนี่พี่เป็นใครอะถึงมาห้ามนู่นห้ามนี่ฉัน เออ
ผมเตือนคุณที่ความหวังดีนะ คุณอาร์มอ่ะไม่ใช่คนดีอย่างที่คุณคิด ผมได้ยินคุณอาร์มพูดมาว่า
ได้ยินอะไรเหรอ ไอ้หน้าอ่อน เออ แกอย่าคิดนะ ว่าฉันไม่รู้ ว่าแกกำลังใส่ร้ายฉันอยู่
ผมไม่ได้ใส่ร้ายคุณนะคุณอาร์ม
ฉันรู้นะเว้ย ว่าแกชอบคุณพลอย แต่คุณพลอยไม่เล่นด้วยนี่ แกก็รู้ ว่าคุณพลอยชอบฉัน
ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมพี่หลี ว่าอย่ามายุ่งกับฉัน หัดสำเนียกนี่ดูสภาพตัวเองซะบ้าง
คุณพลอย แต่ผมเตือนคุณด้วยความหวังดีจริงๆนะครับ
ฉันบอกว่าอย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉัน ฉันจะเป็นตายร้ายดียังไงอะมันก็เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับพี่ ไอ้คนจน ไอ้กระจอกเอ้ย อยากยุ่งกับฉันดีนักใช่ไหม
คุณพลอย
ฉันน่ะเหลืออดกับพี่เต็มทีละ ไปค่ะคุณอาม
แกมันก็แค่พนักงานกระจอกกระจอก จะคิดเสอะมายุ่งวุ่นวาย กับคนของฉัน แกรู้ใช่ไหม ว่าฉันเป็นถึงลูกเจ้าของบริษัท ถ้าอยากทำงานที่นี่ต่อ ก็อย่าเสือกมายุ่งกับคนของฉัน
พี่พูดแบบเนี้ย หมายความว่าพี่จะไม่รับผิดชอบฉันกับลูกในท้องใช่ไหม
รับผิดชอบอะไร มันไม่ใช่หน้าที่ฉันที่ต้องมารับผิดชอบ
นี่ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ
พูดจบแล้วยัง พูดจบแล้วหมดธุระแล้ว จะได้ไป เบื่อว่ะ
เดี๋ยวสิ คุยเรื่องฉันกับลูกในท้องก่อน
โถ่ย ไปเอาออกก็สิ้นเรื่อง จะได้ไม่ต้องวุ่นวายแบบนี้
ในที่สุด ท่าแท้ของแกมันก็ออกแล้วสินะ ฉันน่าจะเชื่อ สิ่งที่พี่หลีเตือนตั้งแต่แรกว่าไม่น่าไปเชื่อคนอย่างแกเลย
อ๋อ คำพูดเอ็นหน้าจืดนั่นเหรอ มันจะทำอะไรฉันได้ มันก็แค่พนักงานกระจอกกระจอกคนหนึ่ง ที่ใช้แรงงานอยู่แต่ห้องแอร์ มันไม่มีวันทำอะไรฉันได้หรอก
โอ๊ย
พลอย พลอยพลอย พลอยเป็นไรอ่ะ ไปเดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาล ค่อยๆนะ อ่ะ ค่อยๆนะพลอย ไป
ค่อยๆนะคุณพลอย คุณพลอยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะ เวลาทำอะไรก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่ลี
ไม่เป็นไรครับ คุณพลอยปลอดภัยอ่ะผมก็หายห่วงแล้ว แต่ว่า
อะไรเหรอคะ
เด็กในท้องของคุณ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ฉันน่าจะเชื่อพี่ตั้งแต่แรก
เดี๋ยวผมจัดการมันเอง คนอย่างมัน ต้องได้รับผลการกระทำที่มันก่อไว้
แล้วพี่จะไปทำอะไรมันได้อะคะ เขาเป็นถึงลูกเจ้าของบริษัท แต่ว่า
ผมก็เป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่ง และผมนี่แหละ จะทำให้มันจำผมไปจนวันตาย
พี่จะไปทำอะไรเขา
น่า คุณไปรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำไว้เลยนะ
เรื่องอะไรวะ
ก็เรื่องคุณพลอยไง
อ๋อ ก็นึกว่าเรื่องอะไร ที่แท้ก็เป็นผู้หญิงใจง่ายคนนั้นนั่นเอง
เมื่อกี้คุณเรียกคุณพลอยว่าอะไรนะ
ก็ผู้หญิงใจง่ายไง ทำไม มึงจะทำไมอ่ะ
คุณพลอยเขารักคุณมากขนาดไหน ทุ่มเทคุณทุกอย่าง แต่คุณกลับทำร้ายเธอเนี่ยนะ
ไม่ต้องไปคุยกับคนเลวๆแบบนี้หรอกค่ะพี่หลี มันไม่สำนึกหรอก คุณทำร้ายฉันไม่เป็นไร แต่นี่คุณฆ่าลูกของฉัน ก็เท่ากับว่าคุณฆ่าลูกของตัวเองด้วย คนอย่างคุณ คนแบบเนี้ย มันไม่สำนึกหรอกค่ะ ไอ้เลว
นี่มึงกล้าว่ากูเหรอ คนอย่างมึงอ่ะ กูก็ไม่ต้องการมาเป็นเมียเหมือนกัน ทำไม มึงจะทำไม ปกป้องอะไรกันเหรอ มึงจะทำอะไรกูได้
ถึงผมจะทำอะไรคุณไม่ได้ แต่คลิปเนี่ย ทำได้แน่นอน
กูว่าจะขอยืมเรือยอชต์มึงหน่อย กูจะพาน้องพลอยไปดินเนอร์ แล้วก็ ไปปิดจ็อบให้นั่นเลย
แล้วเรื่องในบัญชีอะ ไปถึงไหนแล้ว อย่าให้คนรู้นะเว้ย
เฮ้ย เรื่องนี้กูจัดการได้ จะมีของเข้าที่บริษัทเราใหม่อะล็อตเนี้ย เราจะได้กำไรเกือบสิบล้านนะเว้ย
คุณกับเพื่อนคุณน่ะโกงเงินบริษัท และคลิปเนี่ย ผมส่งให้ฝ่ายบริหารเรียบร้อยแล้ว คุณเตรียมตัวไว้เลย
มึงคิดว่ามึงจะทำอะไรกูได้เลยเหรอ โอ้ยไอ้พนักงานกระจอกกระจอก กูไม่กลัวมึงหรอก ไอ้ไก่อ่อนนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะอาม
คุณดา
บอร์ดบริหารให้ฉันมาตามตัวนาย ฉันไม่คิดเลยนะ ว่านายจะทำเรื่องแบบนี้
ผมไม่ได้ทำนะครับคุณดา มันใส่ร้ายผม ผมไม่ได้โกงบริษัทจริงๆนะครับ
จะโกงไม่โกง เดี๋ยวก็รู้ ตามฉันมา
คุณดา ผมไม่ได้ทำนะครับ คุณดา คุณดา
เนี่ยแหละ ผลกรรมของมัน